นักวิทยาศาสตร์พบปลาฉลามพยาบาลสีทองพันธุ์หายากนอกชายฝั่งคอสตาริกา ในอุทยานแห่งชาติตอทูเกโร ซึ่งมีภาวะผิวหนังผสมระหว่างอัลบิโนกับแซนโทโครมิซึม โดยนักตกปลาพบมันขณะลากตัวขึ้นจากน้ำด้วยตาสีขาวและผิวสีทอง ความผิดปกติทางพันธุกรรมนี้เกิดจากการขาดเมลานิน พร้อมการสร้างสีเหลืองผิดปกติ ส่งผลต่อการอำพรางตัวตามธรรมชาติ งานวิจัยจากวารสาร Marine Biodiversity ยืนยันนี่เป็นกรณีแรกของโลกที่พบภาวะทั้งสองร่วมกันในฉลามพันธุ์นี้ แม้สีผิวจะเพิ่มความเสี่ยง แต่ฉลามตัวดังกล่าวมีสุขภาพแข็งแรงและเติบโตเต็มวัยแล้ว นักวิจัยคาดว่าการอาศัยใกล้ปากแม่น้ำที่มีน้ำขุ่นอาจช่วยลดการถูกตรวจจับได้ นับเป็นการค้นพบสำคัญที่สะท้อนความหลากหลายทางชีวภาพในมหาสมุทร และกระตุ้นให้มนุษย์แบ่งปันข้อมูลสัตว์หายากเพื่อการศึกษาต่อไป